โอ้โห น่าสงสารจังเลยครับ FC ครับ น่าสงสารจังเลยครับ เมื่อดำออกมาพูดว่าชีวิตฉันนะครับ ฉันสู้มาโดยลำพัง โดยตัวเองลำพังนะครับนะ FC ครับ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟังนะครับทุกท่าน ย้ำนะครับ เป็นเพียงแค่นิทานนะครับ FC มึงพูดมาได้ไงครับ ว่ามึงสู้มาโดยลำพัง คดีใหญ่ คดีน้องตุ๊กตา มึงมีพ่อแม่ มึงมีน้องทุกคนคอยรายล้อมมึงอยู่ คอยให้กำลังใจมึงอยู่ แตกต่างจากพอตอที่ไม่มีใครให้รายล้อมเลย แม้แต่คนในครอบครัว แล้ววันเนี้ย เวลาที่มึงชนะคดีชั้นต้น มึงก็ถีบหัวเขาส่ง ขับไสได้ส่งพี่น้อง ขับไสได้ส่งพ่อแม่ตัวเอง แล้วอยู่มาวันเนี้ยมึงมาพูดได้ยังไง ว่ามึงสู้มาโดยคนเดียว มึงสู้มาโดยลำพัง ฮะ ไม่ใช่ไหลเหรอที่ขับรถพามึงไปนู่นพามึงไปนี่ ไม่ใช่พ่อแม่มึงเหรอคอยปลอบใจมึง ไม่ใช่พ่อแม่มึงเหรอผูกข้อไม้ข้อมือรับฝันให้กับมึง ฮะ มึงดูพอตอที่เขาได้อะไรบ้าง พอตอเขาได้อะไรบ้าง มึงบอกว่ามึงสู้มาโดยลำพัง ชาติชั่ว มึงสู้มาโดยลำพังได้ยังไง ทั้งที่มึงสู้จนมึงมาถึงฝั่ง แล้วมึงก็ถีบคนในครอบครัวลงทะเล นี่เหรอ มึงสู้มาโดยลำพัง มึงพูดอะไรมึงไม่คิด ช้างก็ยังยิ้ม คนอย่างมึงมันเนรคุณพ่อมันเนรคุณแม่ตัวเอง คนอย่างมึงทำอะไรไม่เจริญ มึงจำคำกูไว้นะ มึงจำคำกูไว้ คนอย่างมึงทำอะไรไม่มีความเจริญแน่นอน คนอย่างมึง รอวันที่วิบัติ รอวันที่มึงต้องอัปยศในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ในคดีป่าไม้ก็ดี หรือคดีใหญ่ก็ดี มันจะเข้ามาพร้อมๆกัน จนมึงรับไม่ได้ จนมึงต้องเป็นบ้าอีดำ มึงพูดไม่อายปากว่ามึงสู้มาโดยลำพัง ในวันที่มึงท้อ ในวันที่มึงแท้ ไม่ใช่พ่อแม่มึงเหรอ ขนาดผัวมึงที่ร่วมสู้เคียงบ่าเคียงไหล่มากับมึงลำบากมากับมึง มึงยังใจดำอำมหิตถีบหัวผัวมึงส่งเพื่อที่จะฮุบสมบัติเพียงคนเดียว มึงดูอดีตผัวมึงครับ ทุกวันนี้ใช้ชีวิตทุกข์สบาย ไม่ต้องทุกข์ร้อนอะไร เดี๋ยวดูมึงดิครับ ทุกวันนี้มีแต่คดีฟาร์ม นะครับ ทุกวันนี้มีแต่คดีความ เป็นไงล่ะครับทุกคน เห็นความอัปยศของอีดำหรือยัง คำสาบานมันเริ่มทำงานขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคนเห็นอะไรชัดหรือยัง จิ๊กซอว์ที่มันขาดหายไป เราเริ่มต่อกันชัดแล้วใช่ไหมครับ วันนี้ที่ได้หลายช่องออกมาโจมตีมัน ที่ออกมาแฉพฤติกรรมของมัน เพื่ออะไรครับ เพื่อให้สังคมประชาชนได้รับรู้ว่าพฤติกรรมของอีดำไม่ใช่คนดีอย่างที่พวกคุณคิด แต่มันก็มีคนกลุ่มหนึ่ง ก็ยังอยู่ตรงนั้น แต่คนกลุ่มส่วนมากที่หูตาสว่างก็ได้ออกมาจากมันหมดแล้ว และอีกไม่นานครับ เขาก็จะเริ่มถอยออกมา สู้โดยเพียงลำพัง พูดไม่คิด ผัวมึงสู้กับมึงมา มึงยังถีบหัวผัวมึงส่ง ถูกไหม ผัวมึงที่ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่มึงมา มึงยังถีบหัวเขาส่ง ไม่ใช่ว่าเขาทิ้งมึง มีแต่มึงทิ้งเขาทุกคนเลยนะ มึงทิ้งเขาทุกคนเลย ไม่มีใครทิ้งมึงเลย อย่างไอ้ไหล มันก็เคยสู้มากับมึง มึงยังถีบหัวมันส่งเลย ไม่ต้องอะไรครับพี่ครับ ดูอย่างไหลนะครับ ดูอย่างผัวมันดิ ดีดผัวมันดิ เขาสู้มากับมึง เคียงบ่าเคียงไหล่ยืนร้องไห้กอดมึง ในวันที่มึงทุกข์ แต่กลับมาวันนี้สิ มึงกลับกลายเป็นวัวลืมตีน ไม่เคยสำเนียกตัวเองว่าใครที่เคยช่วยเหลือมึง ใครที่เคยยืนเคียงบ่าเคียงไหล่มึง สุดท้ายมึงก็ถีบหัวเขาส่งหมดอีดำ คนอย่างมึงไม่มีความเจริญ มึงจำคำกูไว้ หลายๆช่องที่ออกมาจากมึง ผู้ใหญ่ใจดีหลายคนที่ออกมาจากมึง เพราะสันดานมัมหมาของมึง มึงเคยรู้ตัวเองมั้งไหมไอ้สัตว์ มึงเคยรู้ตัวเองมั้งไหม ว่าสิ่งที่มึงกระทำอยู่ตอนเนี้ย มันเป็นบาปเป็นกรรมแค่ไหน ที่ออกมาแซะพ่อแม่ตัวเอง ทั้งๆที่มึงรู้อยู่กับใจทุกอย่าง มึงรู้เรื่องทุกอย่าง แต่มึงเลือกที่จะเสแสร้ง เลือกที่จะสตอบแหล มึงอาจจะตอแหลคนหลายคนได้ แต่มึงไม่สามารถสตอแหลคนอย่างกูได้ มึงอาจจะโกหกคนทั้งโลกได้ แต่มึงไม่สามารถโกหกคนอย่างพวกกูได้ ยูทูบเบอร์หลายช่องที่ออกมาโจมตีมึง คนอย่างมึงเวลายอดวิวตก มึงก็สร้างกระแสขึ้นมา เพื่อให้มึงมีกระแส เพื่อให้มึงมียอดวิว เพื่อที่มึงจะขายของได้ แผนการต่ำๆเหล่านี้ มองออกหมดแล้ว ไม่ใช่มองไม่ออก รู้หมดแล้ว ไม่ใช่ไม่รู้ ทุกคนเขาทันเกมมึงหมดแล้ว นะ อีดำ วันนี้มึงออกมาดราม่าเนี่ย กูรู้ว่ามึงเงียบ ออกมาพูดถึงเรื่องกางเกง กางเกงมึงขายไม่ได้ไง กางเกงช้างมึงขายไม่ได้ไงอีสัตว์ กางเกงช้างรับมาตัวละ50 บาท 40 บาท มันเป็นกางเกงโละของเขา กางเกงที่ตกสต็อกของเขา มึงก็เอามาขายตัวละ100นะ ซึ่งมันเป็นกางเกงที่ตกสต็อก กางเกงที่เขาโละ เขาไม่เอาแล้วครับ มันก็เลยไปซื้อมาตัวละ50 บาท 40 บาท 30 บาท เอามาขายตัวละ100อันนี้ไม่ว่า มึงขายมึงต้องมีกำไร มีค่าน้ำมัน แต่มึงไม่สมควรที่จะมาหัวเสียใส่ คนที่เขาไปถามมึง นะ มึงไม่สมควรที่จะหัวเสียใส่เขา นะไอ้ดำ คนอย่างมึงอะนะ เขารู้กันหมดแล้ว นิสัยสันดานของมึงอะ เขารู้กันหมดแล้ว ไม่ใช่เขาไม่รู้ เขารู้ แต่เขาเลือกที่จะนิ่ง เขาเลือกที่จะไม่สนใจอะไร เขาเลือกที่จะไม่ใยดีอะไร บางคนถอยออกจากมึงไปหาผัวมึงหมด นี่แหละคือสาเหตุ ที่เขาถอยไปหาอดีตผัวหมด เพราะมึงทำตัวต่ำๆแบบนี้ เขาถามมึงดีๆมึงก็ตอบเขาดีๆสิ เข้าใจปะแต่มึงเลือกที่จะหัวเสียใส่เขา นะ นี่แหละครับ คือสาเหตุที่ FC แม่ๆถอยไปหาอดีตผัวหมด นะครับ สมควรนะครับ สมควร นะ สมควรนะครับ ก็ฝากไว้คิดด้วยกับนิทานเรื่องนี้ นิทานเรื่องนี้สอนรู้ว่าการเราคนเราครับ ถ้าการที่เราเนรคุณคนนะครับ จะไม่มีความเจริญดูเอาไว้ เห็นหลายๆคนเป็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมครับ การที่เนรคุณคนไม่เคยมีใครเจริญสักคนหนึ่ง